ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ นี้เราจะมีวันไหว้วันตรุษจีน นี้เราจะไหว้ทีกงก็คือไหว้หน้าบ้านนะคะ ก็จะมีผลไม้ ซาแซ แล้วแต่เลยค่ะอันนี้ แล้วก็ของไหว้ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ขนม ขนมถ้วยฟูหรือว่าขนมสาลี่อะค่ะ แล้วก็ขนมเข่ง อันนี้ขาดไม่ได้ ถ้าเป็นเทศกาลตรุษจีนนะคะ ก็จะมีเป็ด อันนี้จะมีเป็ดไก่หมูของเรานะคะ แล้วก็จะมีกระดาษเงินกระดาษทองอะไรพวกนี้ค่ะ นี่คือไหว้หน้าบ้าน ไหว้ทีกง เขาเรียกทีกงอะค่ะ ก็มีผลไม้ มีเป็ดไก่ แล้วแต่เลยค่ะ แล้วก็อันนี้ไหว้ตี่จู้ก็คือเจ้าที่ที่อยู่ในบ้านนะคะ ก็เหมือนกัน ก็คือแล้วแต่เราเลย ที่ขาดไม่ได้ก็คือขนมเข่งกับขนมที่มันเป็นฟูๆ คือเหมือนกับความหมายมันดีอะค่ะ ว่าทำให้เฟื่องฟู อันนี้ใช้ขนมเค้กนะคะ แล้วก็มีกระดาษ กระดาษเงินกระดาษทองแล้วแต่ค่ะ แล้วก็ผลไม้ห้าอย่าง สามอย่าง ห้าอย่างแล้วแต่ เราก็เปิดไฟให้สวยๆนะคะ พอไหว้เจ้าเสร็จเราไปไหว้บรรพบุรุษกันนะคะ นี่ก็จะจัดโต๊ะแล้วแต่เลยค่ะ ก็จะเหมือน เหมือนกัน ก็คือมีผลไม้ มีขนมเข่ง มีขนมเทียน ซาแซ แล้วก็ข้าว อาหาร อาหารนี่ก็แล้วแต่ บางทีหกอย่าง แปดอย่าง สิบอย่างที่บ้านจะไหว้เป็นเลขคู่นะคะ แล้วก็ขนมก็ไหว้ตามประเพณีนะคะ แต่ว่าถ้าคนค้าขายเนี่ยจะไหว้เขาเรียกหอเฮียตีอะค่ะ ไหว้หน้าบ้านเลย พวกสัมภเวสีอะไรพวกนี้ค่ะ แต่ของที่บ้านเป็นบ้านอาศัยจะไม่ได้ไหว้นะคะ เนี่ยไหว้แล้วดีต่อตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ ขอให้มีความสุขในวันตรุษจีนค่ะ สวัสดีค่ะ